มาจนได้ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามีหุ่นยนต์รับใช้ที่เจ้าพ่อไอทีอย่าง Elon Musk ครับเขาเปิดตัวแล้วครับ เจ้าน้องหุ่นยนต์ตัวนี้มีการมาเซอร์ไพรส์นะครับ โดยความว้าวในการเปิดตัวครั้งนี้นะครับเขามีการเอาน้องหุ่นยนต์มาทำให้ดูว่าน้องหุ่นยนต์สามารถทำอะไรได้คล้ายๆคนเลยครับ เช่น เฮ้ยของมาส่งหน้าบ้าน นายไปเอาให้พี่หน่อย หรืออยากทำกับข้าวทำให้พี่หน่อย อยากทำเมนูเครื่องดื่มทำให้พี่หน่อย พับผ้าให้พี่หน่อย ซักผ้าให้พี่หน่อย พูดง่ายๆครับ งานอะไรที่ให้มนุษย์ทำงานให้เขาสามารถทำได้เกือบหมดเลยครับ แล้วความว้าวคือเขามีความอัจฉริยะมากๆครับ เพราะทาง Elon Musk เอาซอฟต์แวร์อัจฉริยะที่อยู่ใน Tesla เข้ามาใส่ในตัวน้อง และอัปเดตให้มีการพูดคุยกันเหมือนมนุษย์เลยครับ มันจะคล้ายๆกับหนังที่เราเคยดูกันตอนเด็กๆเลยครับ แบบเดียวกันเลย ตอนนี้เรากำลังจะมีหุ่นยนต์แบบนั้นจริงๆนะครับ และผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดต่อไปเพื่อนๆที่ดูในคลิปนี้อยู่ มีน้องหุ่นยนต์แบบนี้สักหนึ่งตัวอยากเอาเขาไปทำอะไรในเชิงที่ดีนะครับ รบกวนมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ